พี่บิ๊กจอร์จกับพี่บาสถึงต้องเลือกเจนเป็นมิสแกรนด์เชียงใหม่ล่ะคะ ก็เพราะว่าเจนมีความเป็น fighter และเลือดนักสู้ในตัว ถ้าพี่สั่งให้หนูบิน หนูก็จะบิน ถ้าพี่สั่งให้หนูดำน้ำหนูก็จะดำน้ำลึกสุดใจ และถ้าพี่ถามว่าพร้อมที่จะเป็นมิสแกรนด์เชียงใหม่ไหม หนูจะตอบว่าพร้อมมากค่ะแม่
MGCM 01 เจนนี่ค่ะ MGCM 02 เชิญค่ะ
ถ้าพี่บิ๊กจอร์จถามว่าทำไมเอิญควรถึงจะได้รับตำแหน่ง Miss Grand เชียงใหม่ 2023 เอิญบอกก่อนเลยนะคะว่าเอิญเป็นคนหนึ่งที่มีพร้อมทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตารูปร่าง ฐานะทางสังคม หรือว่าการศึกษาและหน้าที่การงานนะคะ วันนี้เอิญขอบอกพี่บิ๊กจอร์จก่อนเลยค่ะว่า If you not choose me to be Miss Grand Chiang Mai 2023, you will regret. Thank you.
MGCM 02 เอิญ MGCM 03 เชิญค่ะ
ถามว่าทำไมต้องเรียกเดียใช่ไหมคะ เพราะความกล้าค่ะ เดียกล้าที่จะก้าวออกมาจาก safe zone ตัวเองเพื่อสู้ในครั้งนี้ และขอให้พี่บาสเห็นความกล้าและความสู้ของเดียด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
MGCM 03 เดีย MGCM 04 เชิญค่ะ
สำหรับหยกนะคะ เสน่ห์ของทุกคนก็คือความแตกต่าง เพราะฉะนั้นเสน่ห์ของหยกก็คือความแตกต่างที่หยกมีค่ะ หยกคิดว่าทุกคนที่นี่เห็น พี่จอร์จเห็น และแน่นอนค่ะว่าทุกคนทั่วประเทศไทยจะเห็นความพยายามของหยกแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
MGCM 04 หยก MGCM 05 เชิญค่ะ
ค่ะสำหรับคำถามนะคะ เพราะว่าถิงเป็นนักสู้คนหนึ่งค่ะ ทุกอย่างสำหรับถิงนะคะ เริ่มต้นจากศูนย์หมดทุกอย่างเลยค่ะ ถิงไม่เคยเป็นนางงามนะคะ แต่ถิงมาเวทีนี้เวทีแรกค่ะ และถิงทำดีที่สุดแล้วค่ะ ถิงจะเป็นนักสู้ของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
MGCM 05 ถิงถิง MGCM 06 เชิญค่ะ
มิสแกรนด์เชียงใหม่ 2023 สำหรับหนูแล้วต้องมีความเป็น fighter ต้อง